สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบ มวยชอบก่อนชกในรายการมวยไทยเกียรติศรีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งกันเลยครับ คู่ที่หนึ่งนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าชายสี่โชติบางแสนจะพบกับปานดำสวนน้ำทานคีรีคู่นี้ชกกัน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์มวยคู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้าชายสี่โชติบางแสนดูว่า ช่วงนี้ฟอร์มสด น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือจังหวะเตะต่อยอาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็วเข่าปั้มตีมีอาวุธครบเครื่องหลากหลาย ลูกแข็งแรงแข็งแกร่งนี้น่าจะดีกว่าเจ้าปานดำสวนน้ำทานคีรีที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อย จังหวะฝีมือแต่ดูว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งนี้ไม่เท่าไหร่จึงให้เจ้าชายสี่โชติบางแสนนี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สองของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ หรือเจ้าประเพชรประภาพรสอเดชพันธ์จะพบกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยเก้าปอนด์มวยคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าเพชรประภาพร ลูกบ้านใหญ่นี้น่าจะใช้ลูกอาวุธที่ หลากหลายอาวุธ ยาวอาวุธ รวดเร็วลูก ขยัน จังหวะฝีมือครบเครื่องเตรียมเชิงดี น่าจะเอาชนะเจ้าสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ที่ดูว่าเป็นมวยเข่าปั้มตี ลูกบูลูกสู้นี่ดีแต่ดูว่า ความเป็นมวยนี้จะน้อยกว่า ดูคู่นี้จึงให้เจ้าเพชรประภาพรสอเดชพันธ์นี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะได้ คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการนี้เป็นมวยแทน ทั้งสอง เป็นการพบกันระหว่างเจ้าลูกช้างกระเป๋าลิงกี้จะพบกับเพชรศรีนินต่อคงอินมวยคู่นี้มาเสริมแทนเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิง กับเจ้าเชิงเอกที่แจ้งถอนไปคู่นี้มาเสริมแทนมาเสริมแทน ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มวยคู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้าลูกช้างกระเป๋าลิงกี้ดูว่า มีลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งอาวุธ หนักลูกแรง ดูว่าน่าจะเกณฑ์เวทีมวยช่องเจ็ดกว่าเจ้าเพชรศรีนินต่อคงอินที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องกระดูกมวยดีแต่ดูว่า ความเชื่อถือความแข็งแรงแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจนี้ไม่เท่าไหร่จึงให้เจ้าลูกช้างกระเป๋าลิงกี้นี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สี่คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่จะพบกับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนัน คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์มวยคู่นี้ผมดูว่าเจ้า เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่นี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่อง อาวุธหลากหลายเข่า ปั้มตีมีตีมีโต้ ดูว่าดูว่าจังหวะฝีมือนี้ เหลี่ยมเชิงนี้ ดูว่าน่าจะดีกว่าเจ้าแก้วฟ้าน้อยที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะฝีมือจังหวะมวยคล้ายๆกันดูว่าแต่ดูว่าเป็นมวยที่ขี้เกียจออกอาวุธไปหน่อย อาวุธอาวุธนี้ไม่หนักไม่แรง ดูว่าเจ้าเพชรน้ำงามนี้มีลูกขยัน มีลูกอาวุธที่หลากหลาย ลูกได้ถอยได้ น่าจะใช้ลูกรวดเร็วอาวุธที่หลากหลายนี้เอาชนะ ได้ มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบไปที่เจ้าเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่คู่ที่สี่ และมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ชอบไปที่เจ้าลูกช้างกระเป๋าลิงกี้คู่ที่สาม